วันนี้ Pearis จะมาสอนเลือก buff ลาดตระเวนผ่านได้ง่ายๆ แบบฉบับ easy ซึ่งด่านแรกแพรจะหยิบมิโนมาเป็น damage หลักเล่นคู่กับเซกิและแมนดี้ แล้วก็หยิบอาฟอนมาประดับไว้ใช้ skill โต้กลับของ buff เฉยๆ หลักๆแล้วก็จะเน้นไปที่มิโน เน้น buff เพิ่ม crit rate crit damage ส่วน buff ทองแพรก็จะเลือกเป็นอัพดาวการ์ดอะไรพวกนี้มาเสริมความแรงแทน และที่สำคัญคือถ้าเจอยาลด damage ให้รีบซื้อมาใช้เลยเพราะว่าบอสจะตีเราเบาลงมากๆ ส่วนด่านที่ 2 แพรจะเลือก buff ทอง ultimate auto กับ buff ม่วงดูดซับพลังงาน ขโมยแต้ม ultimate อีกฝั่งมาเป็นของเรา1แต้มไว้ใช้เล่นคู่กัน พอเปิด turn มาฉีกับไลจะใช้ ultimate ใส่บอสได้ก่อนเลย ซึ่งจะทำให้เคลียร์บอสได้ไวขึ้น ส่วน buff ที่เหลือจะเน้นเป็นเสริม skill ให้แบ็กทีทั้งหมดเพราะแบ็กทีจะเป็น damage หลักของทีม ส่วนด่าน 3 แพรจะเลือก buff ทอง support โจมตีตามเล่นคู่กับ buff ม่วงขยายพลังงาน ซึ่ง buff ทองถ้าตัวในทีมมีการอัพดาวการ์ด จะทำการใช้การ์ดทองในกลุ่มทั้งหมดทันที ใช้คู่กับ buff ม่วงที่จะ active เด้งการ์ดทองให้ตัว ATK เยอะสุด และ buff ที่จะทำให้เพิ่มดาวการ์ดอื่นๆมาเสริม กลายเป็นว่าใน1 turn เราจะสามารถ run การ์ดได้มากกว่า 4 ใบ พอขึ้นอยู่กับการ์ดทองทั้งหมดที่เรามี สามารถดูตัวอย่างได้ตามในคลิปเลยนะคะ นอกจากนี้การใช้ดาวการ์ดแต่ละครั้งก็ยังส่งผลให้ลิน active ใช้โล่อัตโนมัติได้อีกด้วย ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย